ตอนนี้รู้สึกดีใจแล้วก็ยังซาบซึ้งใจอยู่ครับ ดีใจที่ได้ลงไปสร้างชื่อเสียงแล้วก็เหมือนไปปักธงไทยในโอลิมปิกให้ประเทศ แล้วก็ทำให้แฟนๆกีฬาจักรยาน แล้วก็ทุกๆคนในประเทศไทยมีความสุขแล้วก็สนุกครับ ก็ดีใจในตรงนี้มากๆครับ จริงๆก็มันก็เป็นความตั้งใจที่ว่าหลายๆอย่างตอนที่เราไปอยู่ในหมู่บ้านนักกีฬาหรือในบรรยากาศตรงนั้นมันมันน่าสนใจแล้วก็อยากจะถ่ายทอดให้คนที่ไม่ได้ไปได้รับรู้ถึงบรรยากาศด้วย พอถ่ายทอดออกไปแล้วก็มีผลตอบรับที่ดีเฟรมก็รู้สึกดีใจมากๆครับ ก็ต้องเริ่มลงมือทำแหละครับ เพราะว่าจริงๆอ่ะมันสำหรับเฟรมถ้าใครที่รู้จักเฟรมอยู่แล้วมันไม่ใช่สิ่งใหม่ครับ ก็คือเฟรมทำคลิปทำอะไรมาแบบเกือบสามปีละ แต่ว่าจริงๆอ่ะมันเพิ่งมา มันเพิ่งมาไวรัลเอาตอนนี้อะไรเงี้ย ก็ต้อง ก็ต้องเริ่มลงมือทำก่อนนะครับ แล้วมันก็จะเป็นไปตาม step step เอง แล้วก็สุดท้ายมันก็จะคล่องขึ้นนะ ก็ได้ประสบการณ์มาเพียบเลยครับ ที่จะต้องกลับมาพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงตัวเอง ณ ตอนแข่งอ่ะ เฟรมดูจาก Data ของเฟรมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ power watt หรือแม้กระทั่งเรื่องหัวใจเองเนี่ย คือเฟรมก้าวข้าม limit ของตัวตัวเฟรมเองที่เคยทำไว้แล้วแหละ แต่มันก็ยังไม่พอที่จะไปถึงใน step ที่จบการแข่งขันได้ ก็ต้องกลับมาปรับปรุงและแก้ไขตรงนี้ครับ มันก็เป็นแผนที่ถูกวางไว้แล้วครับ มันก็จริงๆอ่ะมันก็มีความเสี่ยง ห้าสิบห้าสิบ เหมือนกัน ถ้าเราอยู่ในกลุ่ม peloton หรือไปกลุ่มนำมันก็ยัง ห้าสิบห้าสิบ เหมือนกัน แต่ว่าการที่ออกไปกับกลุ่ม breakaway อ่ะมันมันเป็นเฟรมมากกว่า มันมันเป็นสไตล์การแข่งขันของเฟรมมากกว่า แล้วก็อยากจะสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยด้วยครับ ก็เลยเลือกใน way นี้